สายน้ำหลายสายของแม่น้ำแยงซีในประเทศจีนเป็นที่มาของเขื่อนคอนกรีตที่ใหญ่ที่สุดบนโลก เขื่อนสามผามีความยาวมากกว่า สอง กิโลเมตร สูง หกสิบ ชั้น ใช้คนงานในการก่อสร้าง สี่หมื่น คน และใช้เวลามากกว่า สิบเจ็ด ปี เมื่อเขื่อนสร้างเสร็จจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ สองหมื่น เมกะวัตต์ หรือ สอง เท่าของสถานีผลิตไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์ทั้งหมดในอังกฤษรวมกัน นี่ถือเป็นสุดยอดวิศวกรรมในการสร้างเขื่อน ความสำเร็จของเขื่อนสามผาเกิดจากนวัตกรรมทางวิศวกรรมของเขื่อนโด่งดังทั้งห้า ซึ่งช่วยให้วิศวกรสร้างเขื่อนที่ใหญ่ขึ้นทีละเขื่อน ตอนนี้เราจะเปิดเผยเรื่องราวอันเหลือเชื่อ ซึ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังความอลังการนี้ และรวมไปถึงการก่อสร้างที่ช่วยพวกเขาผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้น การสร้างก้าวกระโดดจากเขื่อนที่ใหญ่ที่สุด ขึ้นไปจนถึงใหญ่ที่สุดในโลก